สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel ข้อมูลลับหนังใหม่ แล้ววันนี้ก็อยู่กับหมูนะครับ
และพัดโบกครับผม
ครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง How to Train Your Dragon อ่า
อ่ะฮะ ฉบับ Live Action
ก็เป็น ฉบับ Live Action ถูกต้อง
<laughs> โอเค ห้ามลืม ปีนี้มีหนัง Live Action โผล่มาเยอะเหลือเกิน
มันต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสหนังรีเมคที่ออกมาในรูปแบบของ Live Action เนอะ
ครับ
สำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นแอนิเมชันผจญภัยแฟนตาซี เคยทำมาเป็นแอนิเมชันในสมัยปี สองพันสิบ แล้วก็มีภาค สอง สองพันสิบสี่ แล้วก็ภาค
อ่ะฮะ
สาม สองปี สองพันสิบเก้า
โอเค
ทีเนี้ยตัวเรื่องย่อเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านไวกิ้ง ซึ่งเขาได้อิทธิพลมาจากประเทศสกอตแลนด์เนอะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไวกิ้ง
ใช่ไวกิ้งมันสถานที่อ่ะที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Elf of Sky ที่อยู่ที่สกอตแลนด์
อ่าฮะ โอ้
อ่าตรงแถวไฮแลนด์ ก็มันจะมีหมู่บ้านไวกิ้งที่ชื่อว่าเบิร์กแล้วก็จะมีตัวพระเอกเนี่ยเขาชื่อว่าฮิคคับเป็นเด็กหนุ่มตัวผอมที่จะไม่แบบไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาเป็นคนหัวดีอ่าแล้วก็เป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งในโลกของ How to Train Your Dragon เนี่ยจะเป็นโลกที่มังกรเนี่ยถูกมองว่าเป็นศัตรู
อือฮึ
แล้วก็ตัวพระเอกของเราหนุ่มน้อยฮิคคับเนี่ยบังเอิญก็ไปยิงมังกรสายพันธุ์หายากได้ชื่อว่า Night Fury แต่สุดท้ายอ่ะก็ตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าแต่เลือกที่จะผูกมิตรแทนอ่าเราก็เลยมีชื่อของตัวมังกรตัวนี้ว่า
นะฮะ Toothless
Toothless ใช่อืมมันก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วตัวพระเอกของเราเองก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเฮ้ยมังกรมันไม่ได้เลวร้ายหรืออย่างที่แบบชาวบ้านคนทั่วไปคิดนะ แต่ว่ามันมีอะไรได้มากกว่านั้น เราอาจจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ในโลกเดียวกันได้อะไรอย่างนี้ ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับมังกร
อือหือนั่นก็คือเรื่องย่อนะครับ ซึ่งมั่นใจว่าหลายๆคนที่มาฟัง อี พี เนี้ยน่าจะเคยดูกันมาเป็นส่วนมากนะ เพราะหนังตอนนั้นน่ะ
อืม
ปีนั้นน่ะมันดังมากมากเลยนะ เหมือนเหมือนดังแซงแบบฝั่งดิสนีย์แบบแซงไปเลยอ่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
อืม
ให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็หนังภาคแรกเนี่ย ทุนสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านนะ จบที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ รายได้ทั้งหมดก็คือกำไรไปแบบ
อืม ถล่มทลาย
สามร้อยกว่าล้านนะ ทำหนังได้สองเรื่อง
อืม
ภาคที่สองก็ทุนสร้างประมาณเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหมือนกัน
อืม
รายได้ หกร้อยยี่สิบ
อืม
อือหือ แล้วภาคที่สามทุนสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ก็ลดลงนิดนึง
อืมทำไมลดลงเรื่อยๆวะ
เออ ไม่รู้ คงเทคโนโลยีนะ คง คงคงทำได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วตัวก็ไม่ต้องออกแบบใช่ไหมก็เป็นคนเดิมเออ
อ๋อ อ๋อ อ่าไม่ต้องออกแบบใหม่อ่าจะมีลดทุน
แล้วก็ ทุนสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ
อืม
ก็คือสามภาคแรกเนี่ย กำไรแบบกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบพันห้าร้อยล้านอืมก็ถือว่าเป็น
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็น แอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเรื่องหนึ่งของ
ใช่
DreamWorks แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็น Live Action เรื่องแรกของ DreamWorks เหมือนกันของค่ายนี้ที่เขาทำ
ใช่ หลังจากที่นั่งเกร็งตัวสั่นดูฝั่งดิสนีย์ทำมาหลายเรื่องแล้วอยากทำมั่งเว้ย
มามาหลายเรื่องแล้ว ต้องทำบ้างเว้ย
เออ
น่าจะได้เว้ย อะไรอย่างนี้
<chuckles>
เออ ก็เป็นถือว่าเป็นการหยิบจับเอามารีเมคใหม่อะไรนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดอ่ะ
ใช่
เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของว่าทำไมน่าดูไหมมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ แต่เราจะไม่ได้มาพูดคุยมารีวิวหรือว่ามาอะไรนะ
ใช่
อ่าเราจะไม่ได้มาวิจารณ์ว่าเป็นอย่างไร
เพราะ
เราจะมาพูดเกี่ยวกับ fun fact ที่เตรียมมา
อ่า
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอ่ะที่อยากจะมาชวนคุยก็คือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้การ์ตูนเนี่ยถูกนำมาสร้างเป็น live action มากขึ้นในยุคปัจจุบัน แล้วเรายังดูอยู่ไหม แล้วเราคาดหวังอะไรกับหนัง live action
อืม ทำไมเหรอ
อืม
ถ้าถามว่าทำไมในส่วนตัวแล้วอ่ะ มีสองประเด็นนะ หลักๆที่คิดได้เร็วๆตอนนี้ก็คือว่ามีเทคโนโลยีเนี่ยทำได้แล้ว
อ่าความสำเร็จของเทคโนโลยีใช่ไหม
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นปี สองพันสิบ เนี่ย ถ้าจะทำแอนิเมชัน ซี จี อะไรเงี้ย มันยากมากเลยนะ ที่ ที่จะปั้น ทรี ดี ขึ้นมาอันนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเปคเครื่องคอม
อืม อืม
หรือว่าการ render อะไรเงี้ย การทำแสงและเงาสีเสียงอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่การใช้ motion capture นี่เราเห็นมาตั้งแต่สมัย Lord of
เห็นมาตั้งนานใช่ใช่แต่มันมันจะไม่สมจริงมากไงแล้วก็ใช้ทุนมากในการสมมุติว่าคุณลองเสกมังกรทั้งเรื่องดิอวตาร
Lord of the Ring ใช่ไหม อ่า อืม อืม อืม
ใช้ทุนไปเท่าไหร่ครับ เสก
อืม
เสกเผ่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าปัจจุบันอ่ะมันคงมีงบน้อยลง เช่น เหมือน เหมือนที่เราเห็น เห็นมาสามภาคที่พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
เพราะว่างบน้อยลงเรื่อยๆ
อืมอืม
อ่า แล้วก็อีกประเด็นนึงที่เห็นน่ะ เขาอยากให้เด็กยุคใหม่ย้อนกลับไปดูแอนิเมชันเดิม เพราะส่วนมากอ่ะ และ และรวมถึงเด็กยุคเก่าด้วยนะ
อืม
สมมติสำหรับคนที่โตแล้วที่เคยโตมากับ How to Train Your Dragon ใช่ไหม
อืม
สองพันสิบ ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า
อืม อืม
มันผ่านมาแล้ว สิบห้า ปีถูกปะ
อืม
แล้วเชื่อว่าคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้
อืม
ก็จะกลับมาดูแอนิเมชันในสตรีมมิ่ง
อ่ะก็คือสามารถเก็บได้ทั้ง
อ่า ใช่
Gen Gen Y Gen X
ใช่ อืม
เอ้ย Gen X ไม่น่าได้นะ
ก็อาจจะพาลูกมาดูอีกรอบอ่า
<laughs> พาลูกไปดูอ๋อ
เฮ้ยสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะ เป็นการ์ตูนอ่า
Gen Y Gen Z อะไรอย่างงี้อ่า
ใช่
อืมอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าหันกลับมาทำของสตูดิโออะเนื่องจากมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง
อืม
ก็คือการ์ตูนดังๆอ่ะมันจะมีแฟนคลับอยู่แล้วถูกปะ
ใช่
แล้วก็มีความผูกพันของตัวละครเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีการคิดกระบวนการคิดมา คือการนำมาสร้างเป็น Live Action เนี่ยมันค่อนข้างมีการประกัน การรับประกันอะ
ประกันรายได้
ระดับเออว่าเฮ้ยมันมันมีคนดูยังไงมันมีฐานคนดูคนดูก็น่าจะไปหรือว่าถ้าย้อนกลับไปใช่ไหมสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้ว
อา อา ด้วย อืม
อ่า Lilo and Stitch เข้ามาอย่างเงี้ยคือคนที่เป็นแฟนเข้าไปดูอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อา ใช่ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือพาลูกไปดู <chuckles>
อ่าใช่ก็ก็คือไปดูกันเป็นทั้งครอบครัวก็คือเป็นแบบแอนิเมชันการ์ตูน
นั่นแหละ
live action สามารถเก็บได้ครบทุกคน
อืม
หรือว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูอย่างย้อนไปเลย The Lion King อย่างเงี้ยเราก็
นึกว่า Little Mermaid
<laughs> อันนี้ละไว้ก่อน
<chuckles>
เออก็ Snow White ไหมอ่าก็ต้องบอกว่ามันลดความเสี่ยงในเชิงการลงทุนไปแล้วก็แฟนๆเหล่านี้เขาไม่ได้ไม่ได้แค่ดูนะถ้าเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะแล้วถ้าทำตัว teaser ตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาดูแล้วมันติดอ่ะเออมันจะช่วยโปรโมทและสร้างกระแสได้อย่างรวดเร็วอันนี้คือในแง่บวกเออแล้วก็มันมีความพยายามในการขยายฐานผู้ชม
อืม อืม
ต้องบอกว่า Live Action เนี่ยมันสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ชมที่ไม่เคยดูการ์ตูนต้นฉบับมาก่อนได้
อืม
อ่ะก็คือเด็กยุคใหม่แล้วก็การดัดแปลงเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์คนแสดงอ่ะเป็นการนำเสนอเรื่องราวในรูปแบบที่แตกต่างออกไปแล้วก็มันอาจจะดึงกลุ่มที่แบบมันอาจจะมีอ่ะมันดูเด็กไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันดูสมจริงไง
จริง อืม อืม
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ เพราะว่าใน ในส่วนตัวแล้วที่บ้านน่ะ เขาไม่ดู
การ์ตูน
เขาไม่ดูการ์ตูนกัน
อืม
อย่าง อย่างถ้ายกตัวอย่างชัด ๆ เลยนะ คือเรื่อง One Piece
อ่า
คือไม่ว่าจะให้อ่านการ์ตูน ให้ดูแอนิเมชันยังไงก็ไม่ดู
อ่า
แต่พอทำ
อ่า
Live Action ปุ๊บ นั่งดูจนจบ
อ่า
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามหลังจากนั้น ก็คือว่าไปอ่านการ์ตูน
อ่าเหรอ
เออ ไปอ่านการ์ตูน
คือคือไปอ่านการ์ตูน
ใช่
แล้วแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบอยากซื้ออยากอะไรอย่างงี้นิดนึงไหม
อยากซื้อ อยากซื้ออะไร อยากซื้อ figure อย่างเงี้ยเหรอ?
แบบ อาจจะไม่ต้องถึง figure ก็ได้อาจจะเป็นแบบของที่แบบเกี่ยวกับคอลเลกชันที่เกี่ยวกับ
ไม่
One Piece อะไรเงี้ย
อ่า ก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้ ก็ถ้าเป็นเด็กก็คงประมาณหนึ่งแหละมั้ง แต่ว่าอันเนี้ยมัน เขาก็จะกลายเป็น อ๋อ คึ่ง เพิ่งมาแบบคิด มาสังเกตโลกโลกรอบตัว
อ่ะไม่ได้ อ่ะอาจจะไม่ได้
ว่าโอ้โฮ One Piece มันอยู่รอบตัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอันนี้ Chopper นี่คือตัวละครจาก
อ่ะ อ๋อหรือว่า
One Piece เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือรู้จักตัวละคร
ใช่
หรือว่าถ้าสมมุติเข้าไป Universal Japan
อา อา
มี One Piece อยู่ก็โอเคไปดูได้นะอะไรอย่างงี้อ่า
ก็จะรู้จักเฮ้ย Zoro อาอะไรอย่างงี้เออ
อะไรอย่างงี้ก็จะเข้าถึงอ่ะอืม
ประมาณนั้น แต่ว่าก็เนี่ย ก็คิดว่า อันเนี้ย เนี่ยประเด็น ประเด็นที่หมวกบอกว่าเนี่ยมีผลจริง
อืม
เพราะว่ามันเปิด
อืม
มันเหมือนแบบ จะมีคนบางกลุ่มจริง ๆ แหละที่ไม่ ไม่ ไม่ยอมดูการ์ตูนอะ
อ่ามันมีเนื้อหาที่น่าสนใจที่หลากหลายด้วยเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยหลายเรื่องอ่ะค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความลึกซึ้งในการวางรูปแบบมาก็เราจะเห็นการพัฒนาของตัวละครนะมันมีความน่าติดตามแล้วก็สร้างโลกที่มีเอกลักษณ์อย่างเรื่อง
อืม
How to Train Your Dragon ก็ตามทีอย่างเงี้ยคือทุกทุกเรื่องของของแอนิเมชันส่วนใหญ่มันจะเป็นโลกของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
อาๆใช่
แล้วมันก็จะมีมีความเป็นเอกลักษณ์เวลาเราไปดิสนีย์ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแบบแต่ละจุดแต่อะไรเงี้ยมันก็จะมีความอินหรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
ในการสร้าง Live Action เนี่ยมันสามารถมาขยายความได้ แล้วก็ตีความใหม่ก็ได้ หรือว่าในเชิงของแอคชั่นแฟนตาซีดราม่าโรแมนติกหรือไซไฟเนี่ยการ์ตูนมันมีเนื้อหาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชม มันจะไม่เหมือนแบบแอคชั่นที่เป็นหนังทั่วไปหรือว่าแบบถ้าโลกแฟนตาซีจ๋าบางทีถ้าเป็นคนทำหมดบางทีมันก็ยากนะ
<chuckles> ใช่ยากมากมันแพงด้วยแหละ
ใช่ไหม อืม
นอกจากยากแล้วแพงด้วย
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาสนใจมาทำอันเนี้ยเพราะมันเป็นเรื่องของการแข่งขันในวงการของ entertainment industry ในโลกของเรา ก็เหมือนเดิมอย่างที่เกริ่นไปแล้วอะ
ก็คือเห็นดิสนีย์ฟันรายได้ยับยับ
ใช่เออ ยังไงมันก็ต้องสู้กันอยู่แล้ว หรือว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่างเงี้ย
อืม
อย่างดิสนีย์มีหนังเก่าในสต็อก แล้วก็มีแค่นั้นการกลับออกมา rerun หรืออะไรใหม่ มันก็เหมือนแบบก็เพิ่มช่วยเพิ่มคอนเทนต์ไปอ่ะ
อืม
ฉันมีช่องอยู่แล้วฉันก็ทำลงๆ แล้วก็เอามาลงช่องแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งมันไม่ได้มันเหมือนแบบมีแต่ผลบวก
อืม
แล้วก็ขยายฐานคนดูใหม่อย่างที่บอกไปแล้วเงี้ยแล้วแต่ว่าการแข่งขันเนี่ยมันดึงดูดผู้ชมอะไรเงี้ยการนำ ไอ พี ที่เป็นรู้จักอยู่แล้วเนี่ยมาต่อยอดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่าง แล้วก็มีความดึงดูดความน่าสนใจของมันอยู่ในตัวนี้ หรือว่าอย่าง Netflix มันอาจจะการการเอา One Piece เข้ามา คือไม่ใช่
อืม
Original แต่โอเค ฉันไปดึงลิขสิทธิ์หรือว่าฉันไปดึงนี่มาเลยอาจารย์เอจิโร่โอดะเข้ามาปุ๊บแล้วก็เฮ้ยมาช่วย
อืม ช่วยเขียนบท
อ่ามาช่วยแบบพัฒนาอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เล่าตามเนื้อเรื่องการ์ตูนเป็นลายเดิมเป๊ะๆ
อืม
แต่มันก็มีการแบบการวางเนื้อหาลำดับจังหวะใหม่ หรือว่าเหมือนเอาปูกราฟขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในเชิงกับการความเสี่ยงที่เราก็สามารถเห็นได้ถูกปะ
สำหรับ How to Train Your Dragon เนี้ยเหรอ
How to Train หรือว่า Lilo เราว่าน่าจะไปได้ปะ
ได้เพราะว่าอย่างแรกเลยอะไอตัวถ้าจะไปไม่ได้เลยก็คือการดู trailer teaser อะไรเงี้ย
อืม
จำได้เลยโซนิกโซนิกนี่เป็น case study เลย
อ่า
คือแบบถ้าดีไซน์โซนิกมาแบบแบบแรกนะโอ้โหทุกคนทุกคนที่ฟังอยู่ก็น่าจะจำได้แหละว่ามันมีแล้วเราก็โวยวายคนก็โวยวายกันไปจนเขาต้องเปลี่ยนแบบอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งครั้งเนี้ยพอดูตัวอย่างหนังเรื่อง How to Train Your Dragon เนี้ยดู Toothless ก่อนเลยว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงวะเพราะว่าในตัวในแอนิเมชันก็จะเห็นตัวแบบเกลี้ยงๆแบบมัน
อ่า อืมอืมอืม
เป็นการ์ตูนอ่ะมันก็เลยดูน่ารักใช่ไหม
อืม อืม
แล้วพอมันเป็นแบบ live action แบบสมจริงอ่ะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็เฮ้ย
ซึ่ง
ได้ว่ะ
ซึ่งข้อจุดเสี่ยงอันเนี้ยอย่างเดียวเลยความเสี่ยงของ Live Action ก็คือความคาดหวังของฐานแฟนคลับเดิมถูกป่ะมันมันเป็นเหมือน
อืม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 อ่าใช่ใช่
เหรียญสองด้าน ดาบสองคม
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าคุณสามารถทำออกมาได้ตอบโจทย์ สิ่งที่แฟนคลับคาดไว้เขาจะช่วยโปรโมท แต่อย่างถ้ามาเป็นแบบเห็นว่า
อ่ะ
Little Mermaid Snow White ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห กระแสต่อต้านยับ ตอนนี้
อืม
ไอ เอ็ม ดี บี Snow White เหลือเท่าไหร่ครับ
อย่าไปดูเลย
ได้เปิดไหมอย่า <laughs> ใช้คำว่าอย่าไปดูเลยเหรอ
น่าน่าจะหลัก น่าจะหลักหน่วยเอามาหลักหน่วยอยู่แล้วน่าจะหลักหลักสองอ่ะ
ฮะ สอง
อืมสองกว่าๆอันนี้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะครับ
เออ ต่ำสอง อ่า Snow White ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เต็มสิบ
โอ้โหเห็นไหมเพราะล่าสุดที่ดูคือสอง
เออ
อ่ะหนึ่งจุดแปดนะครับก็
คนคนโหวตคือ สามแสนหก นะ คือไม่ใช่คนโหวตน้อยแล้วบอกว่าหนังห่วยนะ
คือไม่ก็ก็พูดยากนะเพราะว่า
อืม
พอคนที่คนที่รู้ความรู้สึกกลางๆอ่ะจะไม่ไปโหวต
อืม อ่า
คนที่คนที่จะไปโหวตอ่ะต้องแค้นแค้นอะไรบางอย่าง
อ่าแค้น แค้นเพื่อไปถล่มให้ยอดมันต่ำ
หรือไม่ หรือไม่ก็ชอบมากๆอืม
เออเนาะเออ ใช่ใช่ชอบมากๆก็จะโหวต
มากๆก็ไปกด
เออ แต่แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นถูกปะแต่แค่ว่า
อืม อ่าใช่ ใช่
มันไม่ใช่สโนไวท์อ่ะ คนชอบพูดอย่างเงี้ย
เออ ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้ว แล้วคนอะไรนะ ชาวไทยเราก็ไปชื่นชม
อืม เกลกระดอดเงี้ยเหรอ
สโนไวท์ไม่ไม่ใช่โบเมลดา
อ๋อโหโบเลโบเมลดานี่ก็อย่างเหมือน
บ้านเราที่เป็นกระแส ฮะ
เหมือนเกิน
ได้ปะ ได้ปะ
อืม
เออ
ใช่
ก็มี ก็มีกระแสออกไปต่างประเทศนิดนึงนะ
จริงๆแต่แต่เรื่องนี้ไม่ไม่ไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมผมยังแชร์ไม่ไม่มีโบเมลดา
ไม่มีอะไรโบ How to Train เหรอ
ไม่ใช่เออไม่มีกระแสอย่างนั้นไม่มีกระแสอย่างนั้นเพราะว่า
จะมีได้ไงล่ะ อ๋อ
มันดีดูตัวอย่างหนังแล้วแบบโอ้โหไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Hiccup คนหรือว่าตัวพ่อเขาเนี่ยแบบคือแบบถอดมาเลยอ่ะ
อืม อ่า
ถอดแบบมาเลยเป๊ะ
เขารู้ไง เขารู้ว่าควรจะทำอะไร แต่ในการตีความใหม่หรืออะไรเงี้ย บางทีมันควรจะไปคิดถึงในเรื่องของอาจจะเป็นเนื้อหาหรืออะไรอย่างประมาณนี้ก็ตาม
ๆอืม
อืม แต่ต้องบอกว่า อ่า เหมือน เหมือนเขาเตรียมจะสร้างภาคสองแล้วปะ
ใช่เขาประกาศวันแล้วด้วย
อืม อืมแปลว่า
ประกาศปีหน้าสองพันไม่ใช่ปีหน้าปีหน้าสองพันยี่สิบเจ็ด
อืมถ้าเป็นไปได้อ่ะ
อืม
ไม่ อีกสองปีสิ
อีกสองปี
อืม ก็
ก็ให้เวลาเขาทำบ้าง
อืม
อ่าฮะ
คืออะไร คือจะฉายปีสองพันยี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่สองพันยี่สิบเจ็ด
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็คือคงเตรียมเขาก็คงกะทำไตรภาคเหมือนกัน
ก็คงทำแล้วล่ะ
ถูกปะ
ใช่ก็คงก็คงมามาครบแหละ
อ่า ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนนี่ก็ถือว่าค่อนข้างอุ่นใจไว้ได้ประมาณหนึ่ง นอกจากว่า กระแสติดลบขาดทุนยับอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะเลือกที่จะไม่ทำต่อ
ก็ อืม
แต่ก็คิดว่าคงจะยากอะเนาะ
ใช่ซึ่งก็ต้องรบกวนแฟนๆนะครับแฟนๆ How to Train ไปช่วยกันดูนะฮะ
อ่า อันนี้เป็นแฟนป่ะฮะ
ก็ก็ส่วนตัวดูภาคเดียว
อึกอึกอักอักเนี่ย
ดูภาคเดียวดูภาคเดียวจริงๆดูภาคแรกภาคเดียวแต่ชอบนะ
อ๋อดูภาคเดียว อ่ะใช่ใช่เหมือนกัน
ชอบชอบ
อืม แต่ต้องบอกก่อนว่าผู้กำกับอะตั้งแต่ภาคแรกอะเขาตั้งใจจะทำมาเป็นไตรภาคอยู่แล้ว
อืม
เออ เพราะว่าเหมือนมันจะเป็นเรื่องของมิตรภาพและความเข้าใจ แล้วก็ความเชื่อเก่าๆที่มันท้าทายความเชื่อของมนุษย์
อืม
เรื่องของการเติบโต แล้วก็การยอมรับในตัวเอง ซึ่งเราจะเห็นว่าเหมือนแบบภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของมิตรภาพความเข้าใจ แล้วภาคภาคสองเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจากภาคแรก
อ่า
หลังจากนั้น ห้า ปี แล้วก็ ตัวพระเอกของเราเนี่ยค้นพบถ้ำลับที่เต็มไปด้วยมังกร แล้วก็เหมือนแบบได้พบแม่ของเขาที่หายสาบสูญแล้วก็มีเจอตัวร้ายนะมันก็ต้องมีตัวร้ายตัวใหม่เข้ามาชื่อว่าดราโกก็คือแบบ เป็นพวกแบบฉันต้องการคุมมีอำนาจต้องการคุมมังกรอะไรแบบเหมือนหนังทุกๆเรื่องอะแหละคุมมังกรทั้งหมด
อืม อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะมีจุดหักเหหักมุมนิดนึงก็คืออาจจะเป็นพ่อของพระเอกอะไรเงี้ยที่เสียชีวิตหรือต้องสละชีวิตออกไป
อ้าว spoil เลยเหรอ
อันนี้มันภาคสองมันผ่านไปนานแล้วฮะ
ไม่แต่นี่ยังไม่ได้ดูไงไม่ได้ดูงั้นโอ้
อ๋อ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้โอ้โดน
มันเดาได้มันเดาได้อ่ะเอ้ามันเป็นเรื่องของการเติบโตอย่างที่บอกถูกปะ
โดน spoil เลยว่ะ อ่าอ่าครับผมครับผม
อ่าสุดท้ายพระเอกหนุ่มน้อยของเรามันก็ต้องกลายเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน
อ่า
อ่ะ ส่วนไปในภาคสาม How to Train Your Dragon The Hidden World เนี่ยก็เป็นการตามหาดินแดนลึกลับที่เป็นที่หลบภัยของมังกรแล้วภาคนี้ก็จะมีมังกรตัวเมีย เข้ามาอ่าก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความโรแมนติก
Lion King
<laughs> ของของมังกร
เออ
อะไรอย่างนี้ที่มีเข้ามาแล้วก็เหมือนสุดท้ายบทสรุปอาจจะบอกว่ามนุษย์และมังกรอาจจะจำเป็นต้องแยกกันอยู่เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าอาจจะเชื่อมโยงกับโลกแฟนตาซีกับปัจจุบันให้เห็นว่าเฮ้ยทำไมปัจจุบันเราไม่รู้จักมังกรหรืออะไรเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะทิ้งปมอะไรเอาไว้ให้นิดหน่อยแต่ก็จะมีแบบฉากจบที่มันแบบกินใจก็คือมันจะให้เห็นความสัมพันธ์ที่แบบ
อื ม
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเป็นต้นมาเนี่ยระหว่างตัวพระเอกเราฮิคคับกับตัว
Toothless
ทูสเลตเนี่ยเออว่าการกลับมาพบอีกครั้งเมื่อแบบโตขึ้นแล้วแล้วก็การมีครอบครัวแล้วเป็นยังไงอ่ะก็คือ
อือฮึ
ก็จะประมาณนี้อืม
เรามาไปที่ Fun Fact ดีกว่า
อ่ะ
Fun Fact ของเรื่องนี้นะครับก็ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือผู้กำกับเนี่ย สมัย แอนิเมชันน่ะกลับมากำกับ ฝั่ง Live Action ด้วย
อืมก็คือเป็นผู้กำกับคนเดิม
อืม คนเดิมใช่แล้วแล้วก็ผู้กำกับผู้กำกับคนนี้ก็คือกลับมารับหน้าที่ทั้งกำกับและเขียนบท ด้วยตัวเอง ก็คือแน่ใจได้เลยว่าได้แนวเรื่องเดิมแน่ถึงจะเปลี่ยนยังไงก็ต้องก็จะมีกลิ่นเขาเดิมอยู่
อืม อ๋อ ไม่กำลังคิดในใจว่าเขียนบทเดิมที่ตัวเองเขียน
ก็เอาบทเดิมมา
<laughs> เอาบทไหนมาลบนิดหน่อย
<chuckles>
<laughs> อะไรเงี้ยเหรอ หรือปรับตรงนี้นิดปรับตรงนั้นให้มันมีความปัจจุบันมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวต้องต้องลองไปดูถ้า
เออ
ใครดูแล้วเปรียบเทียบลองมาคอมเมนต์ดูหน่อยว่าเห็นอะไรในข้อแตกต่างเราก็ชอบหรือไม่ชอบเห็นไหม
อืม ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ข้อถัดไปก็คือเจอราร์ดบัตเลอร์ก็กลับมารับบทเดิมเช่นกันนะครับ
อืม อืม
ก็คือกลับมารับบท Stork the Wise ก็คือพ่อของ Hiccup อีก
อืม
อีกครั้งหนึ่งคำว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าตอนที่เป็นแอนิเมชันน่ะเขาให้เสียงพากย์
อืม เขาเคยให้เสียง อืม
ก็คราวนี้ก็มาแสดงเลย
อ่ะ
เป็นตัวเป็นตนจริงๆ
เออ
อืมอันนี้อารมณ์คล้ายๆกับเรื่องโมอาน่าไหมโมอาน่าที่เป็น
อ่าฮะ
The Rock
อ่า
อืม
live action ป่ะ
Live Action
อืม
แล้วก็อ่าอย่างเมื่อกี้มีประเด็นนี้ไปแล้วนะก็คือเวอร์ชันนี้ก็จะออกแบบ Toothless เป็นเป็นเวอร์ชันที่แบบเหมือนเหมือนสมจริงนะไม่ใช่แบบเวอร์ชันที่เป็นแอนิเมชันที่แบบลอยๆมาก็เป็นมังกรแบบ
อืม อืม
ดูจริงอ่ะไม่ใช่ดูเป็นการ์ตูน
อืม อืม
ซึ่งก็ก็ชอบหมายถึงว่าโดยส่วนตัวที่ดูแล้วรู้สึกเออเออเจ๋งดี
อืม
อ่าแล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือมีอ่าคุณจอห์นพาเวลนะครับก็เป็นคนที่ทำดนตรีประกอบในเวอร์ชันแอนิเมชันด้วย
อืม อืม
แล้วก็กลับมาทำดนตรีประกอบใน Live Action
อืม
หนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็ถ่ายที่ไอซ์แลนด์เหนือก็จะอารมณ์คล้ายๆ
สกอต
สกอตแลนด์
อืม
ระหว่างการถ่ายทำเนี่ยปกติเราจะเราจะเห็นว่าถ้าถ้าถ่ายถ้าใช้ ซี จี เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับให้นักแสดงเล่นกับอากาศใช่ป่ะถ้าเราเคยไปดูไปดูไอ้ตัวการถ่ายทำอะใช้จินตนาการแล้วก็วิ่งเอาวิ่งเอา
อืม อ่า ใช้จินตนาการ เหนือสัมผัส
แต่อันเนี้ยเขาทำหุ่นเป็นหุ่นรูปมังกรเลยไม่ไม่ใช่แบบถือกล่องกระดาษ
อ่าถือเชิดถือเชิดได้ปะ
เออ
อ่า
เออเป็นหุ่นมังกรมามาเล่นมาเล่นเลยมาเล่นให้นักแสดงเล่นได้ง่ายๆอีกข้อนึงก็คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีการขี่มังกรอยู่ว่ะ
อืม
อืม ขี่มังกรบินไปบินมา
อ่าใช่ใช่
เขาก็เลยน่าจะไปติดใจกับเทคนิคการถ่ายทำของอ่า Top Gun Maverick ที่เหมือนเอากล้อง
อ๋อ
IMAX ไปติดหน้าเครื่องบินเจ็ตใช่ไหมอันนี้เขาก็ใช้
อ่าฮะ
gimbal เออแล้วก็แบบไปถ่ายอย่างนั้น gimbal แปดแกน
อ่า
จะได้มุมหักเลี้ยวหักศอกหักเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบ
อ๋อ
อ่า
ที่แบบสมจริงโดยที่แบบไม่ได้ใช้แบบจาก
ได้อิน
movement ในคอมพิวเตอร์กราฟิก
ใช่แล้ว
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือ cast นักแสดงคนอื่นน่ะที่เป็นอ่าเป็นเด็กอ่ะเวอร์ชันพระเอกนางเอกอะไรเงี้ยก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ในส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นในหนัง
อืม
ที่ดัง
เอ้ยคือคืออาจจะแบบไม่ได้แบบ
มาก่อน ไม่ได้ดังมาก
เออไม่ได้ดังมากอะไรขนาดนั้นขึ้นมาอะไรอย่างนี้
เออ ใช่คือ เมสันเทมส์และนิโคลปาร์เกอร์
อืม
ก็นี่ก็น่าจับตามองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะมี
อืม อืม เชิดฉาย
พระเอก A-list <laughs> ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้แต่ก็ต้องบอกว่าทีม
อืม
cast อ่ะอ่าส่วนใหญ่ที่เขาใช้มันคือคนอังกฤษคนไอริชคนสกอต
อืม อือฮึ
ก็ก็คืออยู่ในกลุ่มอ่า United Kingdom คนพวกแบบ
อืมก็ตรงตามเรื่อง
อังกฤษอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีนิวซีแลนด์มีแค่คนเดียวอ่าเมสันเทมที่เป็น American actor ที่อยู่ในเรื่องอืม
อืม ว้าว แล้วก็วันฉายทั่วโลกกำหนดวันฉายไว้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ซึ่งก็จะตรงกับวันครบรอบ สิบเอ็ด ปีของ How to Train Your Dragon ภาคที่สอง
อืม จริงๆต้องบอกว่าครบรอบ
อืม
สิบห้า ปีดีกว่าไหมกับภาคแรก
ใช่ประมาณ สองพันสิบ
ใช่อืม
แต่เขาเลือกวันฉายตรงให้อย่างน้อยก็ให้ตรงกันนิดนึง
อืม อ่า
อืม
โอเคทิ้งท้ายไว้ก็อันนี้ไว้ให้เป็นเกร็ดแล้วกัน จริงๆมันมาจากตัวหนังสือเนาะ อ่าสำหรับ How to Train Your Dragon น่ะ แต่ว่าฉบับในหนังสือกับหนังเนี่ยค่อนข้างต่างกันมาก ถ้าใครแบบชื่นชอบก็อาจจะตามไปเก็บหนังสือนิยายดูก็ได้
อืม
แต่อย่างน้อยอ่ามันมีบางจุดอย่างเช่นอ่าตัวของ Hiccup อะตัวพระเอกของเราเองเนี่ย ในหนังสือเนี่ยเขาสามารถพูดภาษามังกรได้ต่างจากในหนังที่เขาสื่อสารด้วยท่าทางแล้วก็ ภาษาภาษามือหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วก็สำหรับ Toothless ในในหนังสือเป็นแค่มังกรตัวเล็กๆขี้อวดต่างจากเวอร์ชั่นหนังที่มันมีความมีพลังแล้วก็สง่างาม แถมท้ายอ่ะก่อนที่จะ จบเรื่องราวก็สำหรับตัวมังกร พระเอกของเราตัวทีม animator เนี่ยเขาใช้พฤติกรรมของแมวสุนัขหรือแม้แต่ค้างคาวมาเป็นต้นแบบในการสร้างท่าทางและบุคลิก ของตัว
อืม
Toothless แล้วอย่างเช่นเหมือนการเอียงหัวการขยับหูกระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ยเขาสังเกตจากสัตว์เลี้ยงของเขาจริงๆแล้วก็ตัวเสียงของมังกรเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเป็นเสียงของสัตว์จากหลายชนิด มีทั้งเสือ ทั้งช้างทั้งโลมาแล้วก็แมวก็ คือไม่ได้ใช้ตัวใดตัวหนึ่งหรืออะไรมาเงี้ยก็เป็นการผสมเสียงที่สร้างให้อ่าเกิดจินตนาการอะไรอยู่ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
หากใคร ที่ชอบก็ลองไปดูกันได้นะครับแล้วก็ลองบอกมาว่าชอบไม่ชอบเป็นยังไงบ้าง
ไปดูเถอะครับ ไปดูเถอะครับ
<laughs> เชียร์ฮะ
ไปดูไปดู
โอเค
ดี
ครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ